แล้วหลังจากที่น้องๆ ได้ไปสนุกสนานกับการแสดงมายากลกัน ทั้งน่าตื่นเต้นและยังได้ลงมือแสดงกันอีกด้วย มาถึงช่วงนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าน้องๆ จะไปทำอาชีพอะไร
ปืนปืนปืน
และตอนนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนก็จะทำอาชีพ
เด็กปั๊ม
ไม่ใช่
อ้าว
วันนี้เราจะมาซ่อมรถกัน
โอ้พี่นึกว่าจะมาทำเป็นเด็กปั๊มนะอีก
โอ้โห ถ้าพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
ไปเลยเย้
เย้
เย้ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาทำอาชีพช่างซ่อมแอร์
ไม่ใช่ช่างซ่อมรถ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าพี่เขารออยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ไปกันเลยครับ
โอเค สวัสดีครับ มาคายก่อนนะครับ ชูมือขึ้นมา2นิ้วครับค่าย
ใช่
ยินดีต้อนรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ เข้าสู่ที่นี่คือศูนย์บริการซ่อมรถยนต์นะครับ B Quick นั่นเอง วันนี้เราจะมาสอนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายในการดูแลรถยนต์กันนะครับ ว่าเราต้องมีการเตรียมพร้อมก่อนเดินทางอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากนะครับล้อรถยนต์ก่อนเลย เพราะว่าล้อรถยนต์นะครับ เป็นส่วนเดียวที่สัมผัสกับพื้นถนนถูกต้องไหมครับ
ต้องครับ
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายรู้ไหมครับว่ายางรถยนต์ของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานกี่ปีครับ
ปีครึ่งมา
ปีครึ่งคุณผู้หญิงคิดว่ากี่ปีเอ่ย
2 ปี
โอ้ยเก่งมากเลย2ปีถูกต้องครับ
เย้
2 ปีนะครับยางรถยนต์ตรงนี้นะครับจะค่อยๆสึกหรอลงไปเรื่อยๆเลยนะครับให้สังเกตจากดอกยางรถยนต์ตรงนี้นะครับ
ไหนกลมๆดีกว่า
ถ้ามันไม่มีดอกยางรถยนต์แล้วนะครับเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เราเบรกรถนะครับมันจะทำให้
ลื่นเหรอ
ลื่นได้ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยน
คนเปลี่ยน
ควรเปลี่ยน
ควรเปลี่ยนนะครับเพื่อความปลอดภัย สำหรับน้องๆที่อยากเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะครับก็จะต้องมีการฝึกกันตั้งแต่ เด็กๆเลยก็ว่าได้นะครับเริ่มให้เขามีความชำนาญไปเรื่อยๆครับหลังจากนั้นเมื่อเขามีความชำนาญแล้วนะครับ เขาก็จะสามารถ ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องครับเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ ใช้มือหมุนได้เลยครับ
อีหมุน
ใช่ เหลืออีกตัวหนึ่งใครจะทำเอ่ย
หนูค่ะ
ลองดู
อาชาทำดู ใส่เข้าไป
ถูกต้อง
จะดุแล้ว แกง ตอนแรกนึกว่าจะยากนะเวลาเปลี่ยน
อ๋อไม่ยากครับ
แรง
แล้วทีนี้เราต้องช่วยกันยกล้อนี้ลงมาเอาวางไว้ข้างล่าง
น่าจะหนัก
หนักครับหนัก1 2 3วางไว้เลยครับระวังมือนะครับ โอเค
และตอนนี้น้องๆก็ได้ทำการเปลี่ยนล้อรถเสร็จแล้ว ดูท่าทางจะยังไม่ชินกับการใช้เครื่องมือเลยนะคะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ยังไม่เคยทำกันละสิ พูดถึงอาชีพการซ่อมรถเนี่ย จะว่าไปก็เหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ เพราะอาชีพนี้ต้องใช้แรงในการซ่อมรถ แต่น้องนัชชาก็ไม่หวั่นเลยค่ะ โชว์ฝีมือการเปลี่ยนล้อได้อย่างคล่องแคล่วไม่แพ้น้องกายเลย
โอ้โห สนุกมากมากเลยค่ะ แถมยังได้เปลี่ยนยางด้วยนะคะเนี่ย
ใช่พี่ก็สนุกมากเลยนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ายางรถยนต์ของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานแค่2 ปีนะคะอย่าลืมเปลี่ยนกันนะ
ลองทำมาหลายอาชีพแล้วถึงเวลาต้องลองทำอาชีพอื่นกันบ้าง จะเป็นอาชีพอะไรกันนั้น เราไปตามดูน้องๆกันเลย
ตอนนี้แหละเวลาที่พี่ใฝ่ฝันพี่จะมาเป็นนักปีนตึกให้ได้
ไม่ใช่ เราจะมาเป็นสายลับ พี่ไก่รู้จักสายลับ 007 เปล่า
ไม่รู้จักอ่ะ
หนูก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
โอ้โหแล้วชาถามทำไมเนี่ยงั้นเราเข้าไปกันเลยดีกว่า
โอเค
ไปกันเลย
เย้
อ้าวน้องๆ เข้ามาทำอะไรกันในที่มืดแบบนี้ล่ะคะ ถ้าให้เดาคงถึงเวลามาทดลองการเป็นอาชีพสายลับแน่ๆ ลีลาท่าทางจะเป็นสายลับกันได้หรือเปล่านะ ไปดูกันเลย
การฝึกสายลับนะครับก็จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถรักษาเวลาได้ครับให้สุขภาพที่ดีกับเขาเพราะว่าเขาจะได้ออกกำลังกายที่นี่รวมถึงได้ใช้ไหวพริบแล้วก็ใช้ความจำด้วยครับ
สามปุ่ม ส้มเหลืองแดง
คุณสมบัติที่สายลับต้องการก็คือข้อแรกครับรักษาเวลาได้ครับข้อที่2ทำตามระเบียบวินัยที่ผู้บัญชาสั่งการได้ครับ แค่2ข้อแล้วก็ที่สำคัญที่สุดข้อท้ายเมื่อมาฝึกที่นี่ ก็คือเงียบและไวครับ
โอ้โห อาชีพสายลับเนี่ย นอกจากจะดูตื่นเต้นและสนุกแล้ว ยังสามารถฝึกทักษะให้กับน้องๆ ได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอาละครับทุกคนฮะเดี๋ยวผมจะรายงานผลให้พวกคุณฟังนะครับว่าผลการฝึกของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะครับจากเมื่อสักครู่นี้นะครับผลการฝึกของพวกคุณนะครับ จำได้ไหมว่าถ้าเกิดเกิน20คะแนนพวกคุณแพ้ คะแนนที่พวกคุณได้ก็คือ9คะแนนครับผมตบมือตัวเองเลยครับ ครับเรียกว่าผ่านมาแบบบุดหวิดเลย
9 คะแนน
นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
มีคนขี้โกงด้วยคนหนึ่ง
แต่ถ้าเราตรงๆ
นะครับ
ใช้ผู้ห
โดนไป 2
ญิงโดยคนเดียว
นะ ไม่เป็นไรก็ช่วยกันแล้วนะครับอย่างน้อยก็ผ่านด้วยกันนะครับวันนี้นะครับในนามของศูนย์ฝึกสายลับ
ไม่เจอไง
Secret Agent แห่งเมือง Kidzania ต้องขอขอบคุณคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายมากนะครับที่มาร่วมฝึกกับเราในวันนี้ก่อนจากกันเดี๋ยวเรามา see you พร้อมๆกันนะครับเป็นการบอกลาแบบ Kidzania ด้วยนะครับมือขวา C
4
U โอเคครับเดี๋ยวถอดยูนิฟอร์มนะครับแล้วเก็บเข้าชั้นเลย
ครับผม ช่วงหน้าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปทำอาชีพอะไรติดตามได้ในรายการ KidsDiary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตครับ
อยากรู้ว่าช่วงหน้าน้องๆทั้งสองคนจะพาไปทำอาชีพอะไรกันต่อนั้น ต้องอย่าลืมติดตามกันต่อในช่วงหน้านะคะ